สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอ 5 อาวุธที่โคตรดี แต่มัน limited ไปแล้วของเกม Genshin Impact แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาด้านใน ถ้าคุณถูกใจคลิปนี้ โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM หน่อยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเรานะครับ เอาล่ะ เรามาพูดถึงอาวุธ limited กันเถอะ อาวุธ limited ในเกม Genshin Impact นี้จะเป็นอาวุธ 4 ดาว ซึ่งจะมาแค่ในอีเวนต์ให้เราไปทำเท่านั้น และอาวุธเหล่านี้ก็ยังไม่เคย rerun กลับมาให้คนที่พลาดอีเวนต์ไป สามารถกลับมารับมันได้อีกเลย และอาวุธเหล่านี้ก็มีความสามารถที่ดีพอสมควรเลยครับ ทีนี้เราก็จะมาจัด 5 อันดับว่าอาวุธ limited เหล่านี้อันไหนแจ่มที่สุด โดยนับจากความสามารถของตัวอาวุธ และความหลากหลายของตัวละคร ที่สามารถนำเอาอาวุธชิ้นนั้นๆไปใช้ได้ และก่อนจะเข้าไปดูว่ามีอาวุธชิ้นไหนบ้าง 5 อันดับที่ว่ามานี้มาจากความคิดของผม ถ้าใครมองว่าชิ้นนี้ก็ดีนะครับ ชิ้นนี้ควรอยู่อันดับที่เท่านี้ครับ ก็มาเมนพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ อันดับที่ 5 ซินดาบาสปินเดิล ดาบเล่มนี้เป็นอาวุธคู่บุญและอาวุธที่ดีที่สุดของอัลเบโด แม้จะมีตัวละครที่ใช้ดาบเล่มนี้ได้คนเดียว แต่นั่นก็แลกมากับ damage ที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยออฟหลักของดาบนี้คือพลังโจมตีที่ให้มา 454 ออฟรองเป็นพลังป้องกัน และได้มาถึง 69% และเอฟเฟกต์ของดาบคือ จะเพิ่มความเสียหายของสกิลธาตุ โดยปริมาณที่เพิ่มขึ้นจะคิดเป็น 80%ของพลังป้องกัน ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้ทุก 1.5 วินาที ทีนี้มันดีกับอัลเบโดยังไง สกิลหลักที่ทำ damage ให้กับทีมของอัลเบโดก็คือสกิลธาตุ และสกิลนี้ยังแรงตามพลังป้องกัน นั่นหมายความว่าออฟรองและเอฟเฟกต์ของซินเดบาสปินเดิลอัลเบโดได้ใช้ แล้วสกิลธาตุของอัลเบโดยังทำความเสียหายทุก 2 วินาที ในขณะที่ตัวดาบเอฟเฟกต์เกิดขึ้นทุก 1.5 วินาที เรียกได้ว่าสกิลของอัลเบโดจะแรงทุกฮิตแน่นอน อันดับที่ 4 Luxurious Sea Lord ดาบชิ้นนี้ใน community ก็เรียกติดปากว่าดาบปลาละครับ มาดูกันที่ออฟหลักที่ได้ค่าพลังโจมตีมาถึง 454 และออฟรองเป็นค่าพลังโจมตี 51.1%และเอฟเฟกต์คือ ความเสียหายของท่าไม้ตายจะเพิ่มขึ้น 24%และในตอนที่ท่าไม้ตายโจมตีโดนศัตรูจึงมีโอกาส 100%ที่จะเรียกฝูงทูน่าออกมา และสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง 200%ของค่าพลังโจมตี ที่ตัวละครตัวนี้ใช้อาวุธชิ้นนี้อยู่ โดยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้งในทุก 15 วินาที แต่ข้อเสียของดาบนี้ก็คือเอฟเฟกต์จากส่วนที่หลังจากกดใช้ท่าไม้ตาย แล้วเรียกฝูงทูน่าออกมา damage ตรงนี้เป็น damage กายภาพนะครับ เอาล่ะ ทีนี้มีตัวไหนใส่ดาบใหญ่เล่มนี้ได้บ้าง 1. ชงหยุน โดยตัวละครตัวนี้คุณสามารถนำไปเล่นตี้ Reverse Melt โดยการให้ชงหยุนใส่ดาบนี้ และใส่ Artifact 4 Lava Walker และนำไปเล่นกับเบนเน็ต เมื่อเอาเบนเน็ตกด ulti monster จะติดไฟ แล้วเราก็สลับตัวมากด ulti ของชงหยุน เราก็จะได้รับ buff พลังโจมตีจากเบนเน็ตและ buff จากเอฟเฟกต์ของตัวดาบใหญ่ที่ความเสียหายของท่าไม้ตายจะเพิ่มขึ้น 24% 2. ไปโต ไปโตนั้นส่วนใหญ่เราจะได้สาย ulti กัน โดยถ้าเราทำค่าฟื้นฟูพลังงานที่มากพอ ในการวน ulti ของเปโตได้ทุก rotation และมีค่า cri ที่เพียงพอ เราก็สามารถนำดาบใหญ่เล่มนี้มาใช้งานได้เลยครับ 3. ดีลุก แน่นอนครับ ดีลุกเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีสูงเป็นอันดับต้นๆของเกม และ ulti ของพี่ดีลุกของเรานั้นก็ cooldown ไวซะด้วยทำให้เราสามารถใช้ความสามารถของดาบใหญ่เล่มนี้ได้ดีเลย 4. ซินหยาน ซินหยานเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีคนนำมาใช้เท่าไหร่ แต่ถ้าคุณมีกลุ่มดาวที่ 2 คุณก็จะสามารถทำลูกระเบิดกายภาพได้นะครับ เพราะกลุ่มดาวที่ 2 นี้ เมื่อซินหยานกดใช้ ulti อัตรา cri จะเพิ่มขึ้น 100% ว่ากันง่ายๆ ติด cri ชัวร์ๆและดาบใหญ่เล่มนี้ก็ให้ค่าพลังทุกอย่างที่ซินหยานต้องการ ที่เหลือก็คืออัด cri damage ให้เยอะๆ บอกเลยว่า damage ที่ออกมาแรงพอสมควรเลยครับ 5. ยูล่า ยูล่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ต้องการค่าพลังโจมตีและความเสียหาย ulti นั่นก็ด้วยเพราะ damage หลักของยูล่าก็มาจากความเสียหายของท่าไม้ตายนี่แหละทำให้ดาบเล่มนี้ก็มอบทั้งค่าพลังโจมตี และเอฟเฟกต์ที่เพิ่มความเสียหายท่าไม้ตายให้กับยูล่าได้นั่นเอง อันดับที่ 3 Fluttering Design เป็นอาวุธชิ้นแรกที่แจกฟรีในเกมเลยครับ และเป็นดาบที่ดีมากๆเลยทีเดียว ได้ค่าพลังโจมตี 510 และออฟรองเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานที่ 46%และเอฟเฟกต์คือ skill ธาตุจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 32%และอัตรา cri ของ skill ธาตุจะเพิ่มขึ้น 12%เรียกได้ว่าเป็นดาบของสาย support เลยแหละครับ เอาล่ะ ทีนี้มาดูกันว่ามีตัวละครตัวไหนใช้ได้บ้างนะ 1. จีน จีนเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ต้องการค่าฟื้นฟูพลังงาน เพราะ skill ulti ของจีน นอกจากจะทำ damage แล้ว ยังเป็นการ heal ที่ดีมากๆ และ heal ทุกตัวละครในตี้เลยทีเดียว นอกจากนี้ skill ธาตุของจีนก็แรงพอสมควร การได้ cri rate และความเสียหายเพิ่มเติม ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย 2. นักเดินทางธาตุไม้ เรียกได้ว่าตั้งแต่มีธาตุไม้เข้ามา นักเดินทางธาตุไม้ของเราก็มีคนหยิบจับมาใช้มากขึ้น และความสามารถหลักๆก็มาจาก ulti นี่แหละ นั่นก็ทำให้นักเดินทางของเราหิวค่าการฟื้นฟูพลังงานพอสมควรเลยครับ และหากคุณยังไม่มีดาบฟาโวเดียสหรือ Sacrificial Sword ดาบเล่มนี้ก็ใช้แทนกันได้เลยครับ 3. เคยะ เป็นอีกหนึ่ง sub DPS ที่ damage หลักๆมาจากความเสียหายของ ulti นั่นก็ทำให้การมีค่าฟื้นฟูพลังงานก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ และก็จะเหมือนกับนักเดินทาง หากคุณจะไม่มีดาบฟาโวเนียสหรือดาบ Sacrificial ดาบเล่มนี้ก็ใช้แทนกันได้ดี 4. สิงชิว นายน้อยสิงชิวของเราหรือเทพน้ำก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่พึ่งพา ulti ในการช่วยทำ damage เสริม และแปะน้ำเพื่อทำปฏิกิริยาธาตุต่างๆ แถม skill ธาตุของสีชิวเองก็แรงพอสมควรอีกด้วย เรียกได้ว่าใช้ความสามารถของดาบเล่มนี้ได้ครบครัน 5. เบนเน็ต ทุกความสำเร็จมักมีเบนเน็ตเสมอ แต่วลีนี้จะไม่เป็นความจริง ถ้าเบนเน็ตของคุณกด ulti ไม่ได้ และค่าฟื้นฟูพลังงานของดาบเล่มนี้ ก็มีค่าพลังที่ตอบโจทย์ และนอกจากนี้ คุณยังสามารถโยกดาบโคตร support อย่างฟาโวเดียสให้คนอื่นใช้แทนได้อีกด้วยนะครับ อันดับที่2 Oathsworn Eye เป็นอาวุธอีกชิ้นของตัวละครที่ใช้สื่อเวทที่เป็น DPS เป็นหลัก มาดูกันที่ออฟหลักครับผม ที่ได้ค่าพลังโจมตี 565 และออฟรองเป็นค่าพลังโจมตี 27.6% และเอฟเฟกต์คือ หลังจากใช้ skill ธาตุประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานจะเพิ่มขึ้น 48%เป็นเวลา 10 วินาที เรียกได้ว่าเราแทบไม่ต้องการค่าฟื้นฟูพลังงานใน artifact เลยล่ะครับ ทีนี้แล้วมีตัวละครไหนบ้างที่ถือสื่อเวทชิ้นนี้ได้กันล่ะ 1. หนิงกวง แน่นอนครับ จะเรียกได้ว่าหนิงกวงเป็นตัวละครธาตุหิน ที่เอาค่าพลังโจมตีไปใช้ได้ครบที่สุดเลยก็ว่าได้ ด้วยการที่ ulti ของหนิงกวง ใช้พลังงานธาตุแค่ 40 ทำให้เราไม่ต้องการค่าฟื้นฟูพลังงานใน artifact มากนัก และ skill ธาตุของหนิงกวง ก็มี cooldown ที่ 12 วินาที นั่นก็ทำให้อาวุธชิ้นนี้เป็นอีกชิ้นที่หนิงกวงใช้ได้ดีมากๆ 2. หยานเฟย ตัวละครหยานเฟยเป็นอีกตัวละครที่ต้องการ ulti เพราะหยานเฟยนั้นเน้นการชาร์จโจมตี ซึ่งการชาร์จโจมตีก็ต้องมีค่า stack ที่เรียกว่า Scarlet Seal ถึง 3 stack แต่ถ้ากด ulti จะให้มาเลย 3 stack นั่นเอง นั่นก็ทำให้เอฟเฟกต์ที่เพิ่มค่าฟื้นฟูพลังงานนี้หยานเฟยใช้ได้แน่นอน 3. เฮโซ นักสืบของเรานั้นเป็นตัวละครธาตุลม ที่สามารถนำมาเป็นตัวทำ DPS ได้ และเฮโซนั้นก็ต้องการค่าพลังโจมตี ซึ่งอาวุธชิ้นนี้ก็สามารถมอบให้เขาได้ และนอกจาก skill ธาตุของเฮโซจะแรงแล้ว ulti ของเฮโซก็มองข้ามไม่ได้นะครับ 4. ยาเอะมิโกะ ยาเอะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่พอธาตุไม้เข้ามาแล้ว damage ดีขึ้นเป็นอย่างมาก และถ้าคุณต้องการเอายาเอะไปเล่น Aggravate คุณก็จำเป็นที่ต้องทำค่าฟื้นฟูพลังงานให้เพียงพอ เพราะ ulti ของยาเอะแรงมาก แถม ulti นี้ยังสามารถติด Aggravate ได้ทุกฮิตอีกด้วย 5. สกาลมุตหรือวานเดอร์เลอร์ ขอเรียกว่าสกาลมุตแล้วกันครับ มาติดปากผมไปแล้วครับ สกาลมุตเป็นตัว DPS ธาตุลมที่ต้องการค่าพลังโจมตี และการฟื้นฟูพลังงาน เพราะสกาลมุต ulti สามารถทำ damage หมู่ได้ดีทีเดียว และถ้าใครยังไม่มีสื่อเวทดีๆ Oathsworn Eye สามารถเอาไปเล่นได้ดีเลยครับ อันดับที่ 1 โทคาโบชินกุเระ อาวุธชิ้นนี้เรียกได้ว่าทำออกมาเพื่อเล่นตี้เกี่ยวกับธาตุไม้เลยทีเดียว อาวุธชิ้นนี้มีออฟหลักเป็นพลังโจมตีที่ให้มา 510 และออฟรองเป็นชำนาญธาตุที่ให้มา 165 และเอฟเฟกต์ของดาบเล่มนี้ก็คือ หลังจากที่คุณโจมตีถูกศัตรู จะทำให้ศัตรูหนึ่งตัวที่ถูกโจมตี ติดสถานะ Curse Parasol เป็นเวลา 10 วินาที ซึ่งในทุก 15 วินาที เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้ง และเมื่อศัตรูที่ติดสถานะ Curse Parasol ถูกจัดการในระหว่างช่วงเวลาต่อเนื่องของเอฟเฟกต์จะทำให้ reset เอฟเฟกต์การติดค่าสถานะดังกล่าว โดยผู้ที่สวมใส่อาวุธชิ้นนี้จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่ติดค่าสถานะ Curse Parasol เพิ่มขึ้น 32%โดยอาวุธชิ้นนี้สามารถใส่ได้หลากหลายตัวมากครับ และเราก็มาดูกันครับว่าตัวละครไหนใส่แล้วดีบ้าง 1. คาซึฮะ ตัวละครตัวนี้จะ buff โบนัสความเสียหายธาตุที่กระจายได้ โดย buff ที่ให้เพื่อนนั้นก็จะแรงตามค่าชำนาญธาตุ นั่นก็ทำให้อาวุธชิ้นนี้ก็สามารถให้คาสึฮะใช้ได้ดีเลยครับ 2. เคอฉิง หลังจากที่มีธาตุพืชเข้ามา เคอฉิงสามารถนำไปเล่นปฏิกิริยา Aggravate ซึ่งปฏิกิริยานี้ก็มีการนำค่าชำนาญธาตุมาคำนวณ damage ด้วย นั่นก็ทำให้อาวุธชิ้นนี้นั้น เคอฉิงสามารถนำไปใช้เล่นได้ดีเลยทีเดียว 3. อัลไฮแตมหรือพี่แต้มของเรา ตัวละครตัวนี้ก็เช่นเดียวกับเคอฉิงเลยครับ เมื่อใส่ดาบนี้เราจะได้ทำ damage เป็น spread Quicken ซึ่งในตี้ก็ต้องมีตัวละครธาตุไฟฟ้าอีกหนึ่งตัว เพื่อมาแปะธาตุไฟฟ้าให้พี่แต้มของเราทำ damage นั่นเอง 4. ชิโนบุ ตัวละครตัวนี้บอกได้เลยครับว่าตั้งแต่ธาตุไม้เข้ามาหุ้นก็ขึ้นเป็นอย่างมาก โดยตัวละครชิโนบุจะเอาไปเล่นที่ Hyper Bloom โดยการทำ damage ของปฏิกิริยานี้ ก็เน้นเอาค่าชำนาญธาตุเป็นหลักในการไประเบิดมะเฟือง 5. หนีลู่ ตัวละครตัวนี้เป็นอีกตัวละครที่ค่อนข้างปั้น artifact ได้ง่าย โดยในตี้ก็มีแค่2ธาตุครับ คือธาตุไม้และธาตุน้ำ โดยจะทำปฏิกิริยาที่เรียกว่าบูม หรือผมเรียกว่ามะเฟืองนิวเคลียร์ โดย Bloom นี้ก็เน้นค่าชำนาญธาตุในการทำ damage ก็เรียกได้ว่าอาวุธชิ้นนี้เป็นอีกชิ้นที่สามารถใส่ได้เช่นกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอาวุธที่ฟรี แต่ก็ limited เหลือเกิน ใครมีก็นับว่าโชคดีมากเลยครับ ส่วนถ้าใครสงสัยว่าเอ้า แล้วหอกปลาล่ะ หอกเดอะแคทเนี่ยโหดจริง แรงจริง แต่หอกนี้ไม่ limited ครับ คลิปนี้ขอจัดแต่อาวุธที่ฟรีและ limited นะครับ และส่วนสำหรับใครที่คิดว่าผมว่าชิ้นนี้มันดีกว่านะครับ ชิ้นนี้แจ่มกว่านะครับผม มาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ และสำหรับใครมีคำติชมอะไร ก็มาเมนต์ได้เหมือนกันนะครับ ผมจะได้นำส่วนนี้ไปพัฒนาการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ